มีโอกาสได้เดินทางไปที่เชียงใหม่เนาะก็เลยอยากได้ข้อมูลดีๆ สาระดีๆ เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทาง YouTube ได้ดูกันนะครับอาอยากได้ข้อมูลที่มาจากทางคุณหมอจริงๆด้วยนะครับ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณหมอยอมสละเวลามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการข้ามเพศ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ของผมออกไปให้เยอะๆเลยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็คุณหมอที่ยอมออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการข้ามเพศณตรงนี้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมเยอะๆนะครับ แชร์คลิปนี้ไปให้กระจายเลยนะครับ คุณหมอจะได้ดีใจนะครับที่ยอมออกมาเสียสละเวลาออกมาให้ข้อมูลกับทางช่องผมนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับ วันแรกนะครับผมก็จะไปทัวร์ที่โรงพยาบาลสวนดอกนะครับ จะไปที่ตึกศรีพัฒน์นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมได้เชิญคุณหมอนะครับมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการข้ามเพศนะครับ แล้วก็ผมก็มีคำถามดีๆที่จะรอถามคุณหมออยู่นะครับ จะเป็นข้อมูลที่อัดแน่นแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับ transman หรือใครก็ตามที่อยากจะข้ามเพศนะครับ รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ
For your information, personal food consumption in the cabin is not allowed. May we remind you that this is a
ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปที่โรงพยาบาลสวนดอกนะครับ ผมก็มาแวะกินข้าวก่อนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เดินทางมาก็คือยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ผมก็มาแวะกินข้าวที่ร้านโอกระจูนะครับ สาขานิ่มซิตี้นะครับ เป็นสาขาที่สองของโอกระจูนะครับ เป็นร้านอาหารร้านโปรดเหมือนกันนะครับ ปกติผมก็จะกินอยู่ที่สยามสแควร์เนาะ แต่วันนี้เราก็เดินทางมาถึงเชียงใหม่ เราก็ต้องมากินที่นี่นะครับ ผมก็สั่งเหมือนเดิมนะครับ เป็นซี่โครงหมูเนาะ ไซส์ S นะครับ ก็ถาดประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราก็ หิวแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่นั่งเครื่องมาตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย อันนี้คือมื้อแรกของผมนะครับ ก็จัดหนักเหมือนกัน ครับ
ค่ะก็จะเป็นชื่อนามสกุล
อืม
ได้ใบลงทะเบียนแล้วคนไข้ เสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งรอตรวจนะคะ ค่ะนั่งรอเรียกชื่อเพื่อซักประวัตินะคะ
โอเคเสร็จแล้วก็วัดความดัน อะไรกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ คนไข้ก็จะไปนั่ง ค่ะเรียนเชิญคุณเจอคุณหมอ
ก็วันนี้นะครับคุณหมอก็ติดภารกิจนะครับต้องไปกรุงเทพอ่าเดี๋ยวเราจะมีเป็นวิดีโอคอลมาให้ข้อมูลแทนนะครับเดี๋ยวลองไปฟังข้อมูลของคุณหมอณัฐก่อนนะโอเคครับคำถามแรกก็คืออ่าเดี๋ยวให้คุณหมออธิบายเกี่ยวกับการเข้ารับฮอร์โมนที่ศรีพัฒน์นะครับถ้าสำหรับแบบคนที่ยังไม่เคย take เลยอะไรอย่างเงี้ยครับต้องมีขั้นตอนอย่างไร
จริงๆเวลาเราเริ่มใช้ฮอร์โมนนะคะไม่ว่าจะเริ่มที่ไหนคิดว่ากระบวนการน่าจะใกล้เคียงกันก็คืออันที่หนึ่งมันต้องประเมินกันเนาะว่าแบบได้ไหม ทั้งประเมินในความหมายของหมอคือประเมินทางด้านใจ ทางด้านร่างกายเนาะก็คือดูว่าแบบมันมีความพร้อมในการรับหรือเปล่าคือต้องไปเจอจิตแพทย์ค่ะ ซึ่งของทางเราเนี่ยเราก็จะมี connection กันอยู่ว่าแบบถ้าสมมติว่ามาจะต้องไปเจอใครอย่างเงี้ยทางนี้ก็หาให้อยู่ว่าแบบเป็นคนที่เข้าใจเรื่องนี้คุยแล้วแบบไม่ไม่รู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็คือจริงๆเพื่อประโยชน์สูงสุดกับคนไข้เองเลยอ่ะก็คือประเมินก่อนว่าใช้ได้อันนี้คือทางใจเนาะโดยสรุปก็คือต้องไปเจอคุณหมอจิตเวชด้วยนะคะ
อืม
อันที่สองก็คือเรื่องกายเรื่องเรื่องทางกายเนาะทางกายก็คือเจาะเลือดค่ะสกรีนก่อนว่าไม่ได้มีโรคที่เป็นข้อห้ามเช่นค่าตับไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเลือดเดิมก็ไม่ได้หนืดมากอันนี้เราพูดถึง transman อย่างเดียวนะเราไม่ได้พูดถึงแบบ trans woman นะคะ
ครับ
ก็จะมีการเจาะเลือดเป็น baseline เอาไว้อีกหน่อยนึงทีนี้ของพวกนี้ขึ้นกับอายุด้วยนะถ้าอายุน้อยอะค่ะบางตัวก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากแต่ถ้ากลุ่มอายุเยอะมันก็จะมีเรื่องเบาหวานความดันต่างๆนะคะที่มันมาเป็นโรคตามอายุอะที่อาจจะต้องดูก่อนด้วยเหมือนกัน
อืมถ้าเอ่อ คนเอ่อบุคคลใดบ้างที่แบบว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นที่จะไม่สามารถรับฮอร์โมนได้คือต้องเป็นโรคอะไรมาก่อนไหมครับ
ตับหลักๆจริงๆก็คือเพราะว่าฮอร์โมนที่เราใช้เนี่ยมันกำจัดออกจากร่างกายผ่านทางตับค่ะ
อืมถ้าเกิดเป็นตับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติใช่โรคตับเนี่ยไม่ไม่ควรใช้ยาเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เลือดเขาหนืดเดิมอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยเจอค่ะ
อืม
แบบ
อ่า
ตั้งแต่ยังไม่ใช้ก็หนืดแล้วใช้ยาไปอีกยิ่งหนืดขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยมันไม่ไม่โอเคค่ะ
อ๋อ อืมอ่าอันนี้เคยมีเอ่อคำถามเข้ามาเขาเป็นเอ่อเหมือนดูคลิปเราแล้วก็มีคำถามเขาบอกว่าถ้าอ่าพ่อแม่หรือญาติเป็นโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีความเสี่ยงที่จะไม่สามารถรับฮอร์โมนได้หรือเปล่า
อืม อืม มันต้องไปดูว่าเป็นโรคหัวใจชนิดไหนด้วยเหมือนกันเนาะคือถ้าสมมติว่าเป็นโรคหัวใจที่เกรงว่าถ้ามันคลอตอะค่ะถ้ามันเลือดมันจับกันเป็นก้อนอะแล้วมันทำให้เกิดโรคมากขึ้นอันนี้ก็อาจจะน่ากลัวเพราะว่าเวลาที่
อืม
ของ transman เนอะเวลาให้ฮอร์โมนก็คือเทสโทสเตอโรนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งตัวเทสโทสเตอโรนมันทำให้เลือดหนืดขึ้นมันก็จะมีโอกาสที่มันจะจับกันเป็นก้อนได้ง่ายขึ้นมีความน่ากลัวอยู่นิดหน่อยค่ะ
อืมก็คือ
แต่ว่าโรคหัวใจแต่ละชนิดมันไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
มันอาจจะต้องไปดูในรายละเอียดอะไรเงี้ย
อืม ก็อันนี้สะ ถ้า เอ่อ ใครมีเคสประมาณนี้ก็ต้องมาตรวจกันละเอียดอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ก็ควรตรวจก่อนค่ะ
อืม อา แล้วอันนี้ค่าใช้จ่ายของครั้งแรก อันเนี้ยเราต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไรบ้างอะครับ?
โดยคร่าวๆเนี่ยค่ะถ้าสมมุติว่าจะต้องเจาะเลือดสกรีนก่อนที่จะใช้เป็นเจาะเป็น baseline อ่ะก่อนที่เราจะได้เริ่มยากันอย่างเงี้ยก็จะหลายบาทเหมือนกันนะบอกว่าน่าจะแบบสักสองพันน่าจะถึงอยู่มั้งคะแต่ว่าอันนี้
อ๋อ สอง
คุณฟอยเช็คกับคุณพยาบาลอีกทีนะอืม
อ๋อ โอเค ได้ครับ
เออเออเพราะว่าหมอไม่แม่นเรื่องราคาเลยค่ะแล้วก็อ่ามันจะมีเจาะเลือดใหญ่เป็นครั้งๆเนอะซึ่งครั้งที่หนึ่งก็คือก่อนเริ่มยาสกรีนทุกอย่างก่อนหลังจากนั้นเมื่อเราเริ่มยากันไปสักพักอะค่ะจะเริ่มมีการเจาะตามค่าฮอร์โมนค่าฮอร์โมนอย่างเดียวอันนี้จะไม่เปลืองมากไม่ไม่ถึงพันนั่นแหละ
อืม อืม
แล้วก็จะมีการเจาะเลือดหนืดสักทุกๆสามเดือนในช่วงปีแรกแล้วก็หลังจากนั้นก็จะห่างออกไปค่ะงั้นจริงๆปีแรกอาจจะดูเปลืองนิดนึงแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะไม่ได้เปลืองมากเท่าไหร่
อา อันนี้ถ้าสำหรับ เอ่อ คนเข้ารับใหม่เลยต้องพบคุณหมอทุก ๆ กี่เดือนครับ?
ทั่วไปตาม schedule ก็คือทุกสามเดือนค่ะอันนี้คือตามมาตรฐานนะก็คือทุกสามเดือนแต่ว่าช่วงปีแรกค่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นหกเดือนอีกปีนึงทุกหกเดือนอีกหนึ่งปีนะแล้วก็หลังจากนั้นปีที่สามก็จะเป็นปีละครั้งละแต่ว่าเท่าที่เจอส่วนใหญ่คนไข้จะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากมาปีละครั้งจะแบบเหมือนอยากเจอกันถี่กว่านั้นอีกสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามเดือน ครับ อืม หกเดือน อ๋อ ใช่ครับ โอเคครับ อันนี้ถ้าอย่างผมเนี่ยอยากย้ายเคส หรือว่าเป็นคนไข้จากโรงบาลอื่นอยากย้ายเคสไปที่ศูนย์ศรีพัฒน์ อย่างเงี้ย อ่า ต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง?
จริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะก็ถ้าสมมติว่ามีผลแลบเดิมในมือให้เอามาด้วยแล้วก็ที่เหลือมันจะเป็นพวกประวัติการรักษาซึ่งเอาจริงๆอ่ะคนไข้จะจำได้อยู่แล้วเพราะว่าเทคฮอร์โมนมันเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตอย่างนึงเหมือนกันเนอะกว่าจะแบบได้เริ่มทำอย่างเงี้ยทั่วไปจะจำได้ค่ะว่าตัวเองเริ่มได้ฉีดยาครั้งแรกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะจำได้อยู่แล้วในในส่วนนี้ถ้าไม่ไม่สะดวกไปเอาประวัติเดิมมาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสะดวกไปเอาประวัติเดิมมาค่ะก็ดีแล้วก็ที่หมออยากรู้ก็คือโดสล่าสุดเนี่ยใช้อยู่เท่าไหร่ค่าเลือดล่าสุดเป็นยังไงเราจะได้ไปต่อเลยโดยที่ไม่ต้องย่ำอยู่ที่เดิมแบบนี้ค่ะ
อืม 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 อันนี้ต้องวางแผนก่อนที่จะย้าย
อืม
คือสามารถย้ายได้เลยไหม หรือว่าต้องวางแผนล่วงหน้านัดคิวหมอยังไงบ้างครับ?
อ่าไม่ไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรมากนะคือศรีพัฒน์มันเป็นกึ่งเอกชนนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะนัดคิวค่อนข้างสะดวกอะไรอย่างเงี้ยอืมก็สามารถโทรมาติดต่อเคาน์เตอร์ข้างหน้าได้เลยค่ะว่าเออมีคิววันไหนว่างอะไรก็แวะเข้ามาได้
อ๋อ อืม อ๋อ ถ้าคิวคุณหมอว่างเราก็สามารถย้ายได้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่
โอเค ค่อนข้างสะดวก
ค่ะ
อา อันนี้สำหรับ เอ่อ คนที่อยากจะเริ่ม เทก ใหม่เนี่ย มีจำกัดอายุไหมครับว่าตั้งแต่อายุเท่าไร อะไรอย่างเงี้ย สามารถ เทก ได้ ของทางศรีพัฒน์
จริงๆไม่ได้มีการจำกัดอายุนะคะ แต่ว่าอันนี้จำกัดด้วยกฎหมาย
ครับ
ก็คือปกติเนี่ยถ้าสมมุติจะเทคฮอร์โมนด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นน้องยังไม่บรรลุนิติภาวะอ่ะมันจะต้องได้ใบรับรอง คือคุณพ่อคุณแม่ต้องมาด้วย
อือๆอาโอเค
ต้องมีการเซ็นจากคุณพ่อคุณแม่แบบยินยอมเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วก็คือโอเคค่ะได้เลย ของทางนี้เองอายุน้อยสุดที่ดูคือสิบหก
อืม
แต่ว่าเป็นสิบหกที่คุณแม่คุณแม่พามา
อ๋อมีมีสิบหกด้วย
ค่ะคุณแม่น่ารักมากคุณแม่พามา
อืม
ใช่แล้วก็อายุเยอะสุดก็หกสิบหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อหกสิบ
เพราะเรนจ์ก็จะกว้างพอสมควร
อ๋อ อันนี้น่าสนใจ เอ่อ ถ้าเกิดแบบคนอายุมาก ๆ แล้ว อย่างเงี้ย เอ่อ เอฟเฟกต์ของการ เทก ฮอร์โมน มันจะต่างกับคนอายุน้อยไหมครับ ผลเสีย อะไรอย่างเงี้ย แบบ
ผลเสียใช่ไหมเยอะกว่าค่ะ
เยอะกว่า
คือ เยอะกว่าเยอะกว่าในทุกอย่างเลยเพราะว่าจริงๆอายุเยอะอ่ะมันมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอยู่แล้วคือแค่แค่เราอายุเยอะขึ้นก็มีความเสี่ยงจะเป็นโรคต่างๆเยอะขึ้นอยู่แล้วเนอะเบาหวานความดันไขมันอะไรเงี้ยก็มาละเงี้ยค่ะเราเทคฮอร์โมนไปอีกมันก็อาจจะทำให้ตรงนี้
อืม อืม
control ยากขึ้นหรือว่าแสดงอาการเร็วขึ้นเห็นชัดขึ้นอะไรเงี้ยได้
อืม
ก็อาจจะต้องระมัดระวังในแง่ของการให้ฮอร์โมนระดับหนึ่ง
อ๋อ อ่า อันนี้คือถ้าสมมุติว่าอายุ หกสิบ อย่างเงี้ย เราต้อง เทก ไปต่ออีกถึงอายุเท่าไรอะครับ ถึงจะหยุด หรือว่าต้องไปตลอดเลย
จริงๆมันคือตามความพอใจ ตามความพอใจอืมคือของพวกนี้มันก็เป็นเรื่องของใจระดับหนึ่งเนอะคือถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้มีโรคประจำตัวเขายังอยู่ในเกณฑ์ที่มันพอใช้ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ใช้ให้แต่โดสจะต่ำกว่าโดสน้อยกว่าค่อยๆค่อยๆไปเลยค่ะแล้วก็ตามถี่อะไรประมาณเนี้ยอืมต้องตามผลข้างเคียงคือเขาบางคนเขามาแบบเหมือนกับเขารอมาตั้งนานแล้วอะสังคมมันไม่เคยเปิดอะมันเพิ่งมาเปิดวันนี้เขาก็ในที่สุดแบบความฝันก็เป็นจริงอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะอืมคือถ้ามันพอเป็นไปได้ก็ช่วยค่ะแต่ว่าถ้าแบบของเดิมมันไม่มันไม่โอเคเขามีโรคประจำตัวที่น่ากลัวอะไรเงี้ยเราก็เราก็อาจจะไม่ได้ให้
อ๋อ อืม อืม อา อาๆๆ อืม อืม อันนี้ เอ่อ อ่า มีคำถามมาเหมือนกันว่า เรา เทก ไปสักระยะหนึ่ง อย่างเงี้ย แล้วเราสามารถหยุด เทก ได้ไหม หรือว่าไม่ควรหยุด
อ่าจริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเราอยากได้อะไรจริงๆหยุดได้นะคะถ้าสมมติว่ายังมีรังไข่อยู่มันจะมีเรื่องของการผ่าตัดเข้ามาเกี่ยวเดี๋ยวนะวันนี้เราพูดถึงเฉพาะ
อืม อืม อ๋อ
transmen อย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกันกับ transwoman เลยนะคะ
ครับ ๆ
ในกลุ่ม transmen เนี่ยถ้ายังไม่ผ่าตัดออกก็คือตัวรังไข่เนี่ยยังอยู่รังไข่มันสร้างฮอร์โมนผู้หญิงนะเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งหยุดร่างกายจะ turn กลับไปเป็นจุดเดิม
อืม
แบบหนวดที่เคยมีก็จะหายไปร่างกายที่กล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ยค่ะมันก็จะค่อยๆเล็กลงทรงมันจะกลับไปเหมือนก่อนที่เราจะเทคยาอีกครั้งมันก็จะมีบางอย่างไม่กลับแหละเช่นเสียงอย่างเงี้ยห้าวแล้วห้าวเลยแตกแล้วแตกเลยก็ไม่กลับเพราะฉะนั้นหยุดก็ได้ค่ะแต่หยุดแล้วจะกลับไปเป็นที่เดิมทีนี้อันนี้คือลักษณะภายนอกและลักษณะภายใน
อืม
โอเคอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่ายังมีฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายฉะนั้นร่างกายจะไม่เสื่อมก็จะไม่ได้กระดูกพรุนไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าฮอร์โมนมันกลับมาได้จากร่างกายของเราเอง แต่ถ้าสมมติว่าตัดมดลูกรังไข่ไปแล้วตัดข้างในออกไปแล้วแบบนี้ค่ะอันนี้จะต้อง take ระยะยาวเพราะว่าถ้าเราเอาเอาฮอร์โมนออกปุ๊บคราวนี้ข้างในพังแล้วค่ะมันจะกลายเป็นคนแก่ อืมก็ต้องเลือกเอาว่าจะ take ฮอร์โมนแบบผู้ชายหรือ take ฮอร์โมนแบบผู้หญิงแต่ว่าจะต้องมีฮอร์โมนสักอย่างหนึ่งในร่างกาย
อ๋อ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ตัด
อืม
แต่ว่าเรา เทก เพื่ออยากได้แค่บางอย่าง อย่างเงี้ย แล้วเราก็หยุด เทก อันเนี้ยสามารถทำได้ใช่ไหมครับ?
อืม สามารถทำได้จะเป็นกลุ่ม Nonbinary
อ๋อ
เออก็จะมีนะคือจริงๆเวลาเรา
อื อ ๆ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 
take ฮอร์โมนอาจจะไม่ trans แบบ เต็มไปสุดสเกลฟากโน้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งมันมีความ
อือๆ
Nonbinary เกิดขึ้นเนอะก็อันนี้คุยกันได้เหมือนกันค่ะเอาค่อยๆปรับไปตามคน
อืม แต่ก็จะไม่ส่งผลแบบทางร่างกาย อะไรอย่างเงี้ย สุขภาพจะไม่มีผลใช่ไหมครับ? มันจะไม่แบบ
ร่างกายจะงงไหมใช่ไหมได้ความหมายเออเออ
ใช่ ๆแบบ มเออเดี๋ยวข้าง ระบบข้างในมันจะรวนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆไม่ได้มีข้อมูลเยอะมากในมือนะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันเป็นการเก็บของการใช้ระยะยาวคือเรารู้ว่าถ้าสมมติใช้ฮอร์โมนไปนานเท่านี้จะเกิดผลแบบนี้อะไรเงี้ยเนาะแต่เราไม่มีข้อมูลแบบใช้ไปหนึ่งปีหยุดหนึ่งปีใช้ใหม่หนึ่งปีอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้มีข้อมูลในมือหรอกหมอก็อาจจะไม่กล้าตอบเหมือนกันว่าร่างกายจะงงเบอร์ไหน
อืม อันนี้ อ่า เดี๋ยวเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ เรื่องของ อ่า ถ้าสมมุติว่า transman อยากจะมีบุตร อะไรอย่างเงี้ย สามารถทำได้ไหม แล้วก็มีวิธีไหนบ้างในปัจจุบันน่ะครับ?
ทำได้ในประเทศที่กฎหมายให้ต้องใช้คำนี้เลยอืมของพวกนี้ขึ้นอยู่กับกฎหมายมากๆเลยค่ะคือถ้าเราคุยกันในแง่ของเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์คือมันทำได้อยู่แล้วอะด้วยเทคนิคทางการแพทย์อะแต่ว่า
อ๋อโอเคอันนี้ อืม
กฎหมายมันบล็อกเอาไว้ที่จุดไหนอันเนี้ยต้องมาคุยกันอีกทีอย่างในบ้านเราเนี้ยค่ะ การทำเด็กหลอดแก้วจะต้องมีทะเบียนสมรส ซึ่งมันก็ต้องย้อนกลับไปว่าไอ้การจะได้มาซึ่งทะเบียนสมรสก็ต้องเป็นชายและหญิงโดยกำเนิดลำบากละ
อืมอือ ๆ ๆ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นแบบกลุ่มที่เป็นเพศกำเนิดเดียวกันแบบนี้ค่ะอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้พอจดไม่ได้ปุ๊บก็ไม่เข้าเกณฑ์ที่สามารถทำเด็กหลอดแก้วได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนทำต่อไม่ได้นี่ถามว่าทุกวันนี้เราทำอะไรได้บ้างโดยที่ไม่ผิดกฎหมายสิ่งที่ทำได้ก็คือเก็บรักษาภาวะเจริญพันธุ์เอาไว้ก่อนฟังดูไม่รู้เรื่องเนอะเป็นภาษาหมอเนอะในความหมายก็คือ
อือๆ <chuckles>
<laughs> เก็บไข่เอาไว้ก่อนแช่ไข่ขึ้นไว้หรือแช่น้ำเชื้อขึ้นไว้ก่อนแล้วรอวันนึงให้กฎหมายมันผ่านนะคะแล้วเราก็ค่อยเอาที่แช่ไว้ออกมาอีกที
อ๋อ
มาใช้อีกทีนึงอืมซึ่งถามว่ามันมีความจำเป็นยังไงมันมีความจำเป็นตรงที่ว่าเวลาที่เราใช้ฮอร์โมนไม่ว่าหญิงข้ามเพศหรือชายข้ามเพศนะเวลาที่เราใช้ฮอร์โมนไปมันจะทำให้พวกเซลล์สืบพันธุ์พวกนี้ค่ะมันด้อยคุณภาพลง
อืม
หรืออาจจะไม่ผลิตเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มยาไปแล้วเราจะอยากได้ น้ำเชื้อหรือไข่แบบเนี้ยออกมาเก็บเอาไว้มันต้องหยุดยา
อ๋อ
ซึ่งการหยุดยามันก็ไม่โอเคไหมอะคือกว่าจะแบบบิ้วมาได้ถึงขนาดนี้อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องหยุดให้ทุกอย่างกลับไปแบบกลับไปเป็นประจำเดือนใหม่อย่างเงี้ย เราค่อยมาเก็บไข่อย่างเงี้ยมันก็ทรมานจิตใจนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นบางทีก็จะแนะนำให้ทำก่อนนะคือเก็บก่อนเก็บให้เสร็จแล้วก็ค่อยเริ่มยาทีเดียว
อืม ใช่ อ๋อถ้าสมมุติว่าเรามี
อืม
แพลน ว่าเราอยากจะมีลูก ก็คือให้ทำก่อนที่จะ เทก ฮอร์โมน
ใช่ควรจะเป็นแบบนั้นก่อนก่อนเทคฮอร์โมนอืม
อืม ถ้า แล้วถ้า เทคฮอร์โมน ไปแล้ว แต่อยากมีลูก อันนี้สามารถเก็บต่อได้
ต้องหยุดยา
อ๋อ ต้องหยุดยาไป
ต้องหยุดยา
หยุดยาอ่า
หยุดจนเมนมา หยุดจนเลือดออกอะค่ะหยุดจนประจำเดือนมาเสร็จแล้วปั๊บพอประจำเดือนมากระตุ้นไข่เก็บไข่ออกมาแช่แข็งขึ้นไว้
อ๋อ แนะนำว่าควรตัดหรือไม่ตัด ถ้าเกิดอยากมี แพลน ที่จะมีบุตรอะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับแผนการในระยะยาวเหมือนกันเนอะว่าขึ้นอยู่กับคู่ด้วยว่าคู่เป็นใคร
อ๋อ
อืมคือถ้าสมมติว่าคู่ที่เรามีเป็นหญิงเพศกำเนิดซึ่งเขาก็มีมดลูกรังไข่ที่แบบ
อ๋อ
สมบูรณ์โอเคแล้วเราโอเคที่จะให้แฟนท้องได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องกฎหมายเลยนะเราพูดถึงแค่แบบแง่ของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะก็อาจจะไม่ต้องเก็บไว้เพราะว่าแฟนท้องได้เนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเกิดเราเป็น
อืม โอเค อืม
trans men who have sex with men น่ะก็คือ
อา
มีแฟนเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะแฟนก็คงจะอาจจะท้องให้เราไม่ได้แบบเนี้ยอืมก็อาจจะต้องแบบเป็นคนอุ้มท้องเองถ้าโอเค ถ้าแบบมันไม่ได้ขัดใจมากนักอะไรอย่างเงี้ยแบบรับได้กับการที่ตัวเองจะอุ้มท้องเองอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแนะนำให้เก็บไว้ก่อน
อืม อืม อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจ case by case ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับ อันนี้ก็ไม่มีคำถามอะไรแล้วครับ <chuckles> ขอบคุณหมอมากเลยครับวันนี้ โอ้โฮ คำถามแน่นมาก บางอย่างก็เพิ่งรู้ เหมือนกัน
ทำได้ทำได้จริงๆหมอแอบรู้สึกว่า
อืม
คุณหมอที่แบบดูแลกลุ่ม transgender ทุกๆคนนะคะเขาค่อนข้างโอเคคือสบายใจที่จะตอบนะคือถ้าสมมติว่าคนไข้ถามบางทีเราดีใจแบบเออคนไข้อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยแปลว่าแบบคนไข้ใส่ใจในตัวเองอะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเมื่อคนไข้รู้ข้อมูลที่ถูกต้องอะค่ะพอไปคุยต่อกับคนอื่นมันจะเป็นข้อมูลที่ถูก
ใช่ครับ
เออมันก็อาจจะดีกว่าอะไรเงี้ยอืม
อืม <chuckles>
ประมาณนี้
ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากนะครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณที่ อ่า สละเวลามาให้ข้อมูลด้วยครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณทางศูนย์ศรีพัฒน์ด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้ผมเข้าไปถ่ายทำที่โรงพยาบาลนะครับ อ๋อ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแอดมินทางเพจศูนย์ศรีพัฒน์นะครับ ที่คอยประสานงานให้ผมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ที่กำลังตัดสินใจที่จะข้ามเพศ หรือว่าบุคคลที่ เอ่อ เป็นคนข้ามเพศอยู่แล้วนะครับ คงได้ข้อมูลและสาระดีๆไปไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคนข้ามเพศจริงๆนะครับ เป็นเนื้อหาสาระเน้นๆเลยนะครับ คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ทัวร์หน้าทริปหน้านะครับ คอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันนะครับ เป็นสาระดีๆสำหรับคนข้ามเพศโดยเฉพาะนะครับ บ๊ายบาย